สวัสดีครับ วันนี้เรามาแวะเยี่ยมชมแปลงพันธุ์ข้าวดีอินทรีย์วิถีไทยนะครับ เป็นแปลงพันธุ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ซึ่ง แปลงนี้เป็นพันธุ์ข้าวที่ ได้รับการดูแลพิถีพิถันอย่างดีนะครับ เป็นแปลงพันธุ์ข้าวที่ จะใช้ใน การปลูกในรอบฤดูต่อไปนะครับ คือคือเป็นฤดูนาปี ในปีนี้นะครับ เป็นแปลงพันธุ์ข้าวนะครับที่ ใกล้ถึงระยะเวลา เก็บเกี่ยว นะครับ อีกไม่กี่วันนี้นะครับ ซึ่ง ความชื้นแล้วก็ ในการดูแลนั้นในการตากนั้นก็ไม่ต้อง ยุ่งยากอะไรมากนะครับ พอสามารถที่จะ เก็บทำความสะอาดแล้วก็ ใช้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์ปลูกต่อได้เลย ครับถ้าพี่น้อง ท่านใดสนใจ พันธุ์ข้าวดีอินทรีย์วิถีไทยนะครับ หรือเข้าร่วมโครงการปลูกก็ติดต่อมาได้นะครับผมณศูนย์เรียนรู้ใกล้บ้านท่าน